อันนี้สิ่งที่เราจะทำนั้นก็คือ อะไรไก่นะ ปีกกลางไก่ทอดเกลือ ปีกกลางไก่ทอดเกลือเราซื้อมา5ขีดนะ5ขีด87
โอเค
บาท ประมาณนี้แต่ว่ายังไม่ได้ล้างเอาล้างก่อนมันต้องล้าง
มาทิ้งขยะอีกแล้วล้างทิ้งให้ทิ้งแล้ว
ก็ทิ้งสิเธอก็ทิ้งให้ฉันสิ เหม็นยังไม่เหม็นตดใช่ไหมฉันตด
มาตีนะ
ไม่เป็นไร เหม็นใช่ไหมตอนแรกเธอรู้ว่ากินไก่ใช่ไหม
เฮ้ยที่ไก่
ฉันตด
มาตีน
ล้างล้างล้าง ล้างเกลือได้นิดหน่อยเพราะไหนๆมันก็จะเป็นปีกไก่ทอดเกลือแล้วแล้วก็แบบอ่ะ ใส่เกลือไปเลยชิวๆกินยังติดจมูกเลย
โอ้โหเหม็นมาก
กินเลย
พี่ยังไงตกโคตรเหม็นเลย
โอ้โหให้ฉันพูดไหม ว่าเธอเป็นคนตดแบบได้ทุกวันตดได้แบบอุ้ยทำไมมันสีอย่างเงี้ยแสดงว่ามันสกปรกมากเลยเนาะ เหรอมันเป็นสีแบบนี้ตลอดเหรออีกสักนิดไหม แต่มันแบบ ไม่สะอาดนะไม่สะอาดเสร็จแล้วเราก็จะตดเหม็น พอตดเหม็นเสร็จปุ๊บ
มันอยู่คนจีน
ฮะ
มันอยู่ที่คนจีน
ไอ้เขียวเนี่ย แบบหยาบแต่นี่สะอาดขึ้นแล้วนี่เห็นไหมสีน้ำมันก็ไม่ได้เข้มขนาดนั้นละ
ล้างน้ำหนึ่งไป
เอาแบบง่ายๆเลยเมนูของเรา
ล้างน้ำหนึ่งกันดิ
อีกพอแล้วเลย
สะอาดหน่อย
สองแล้วนี่ สามเลย
เออมันอ้วนๆอยู่
มา
ได้
พอ ไม่ต่างกันเลยนะล้างทำไมเนี่ย สองน้ำก็พอแล้วอย่างนี้กรีดไก่
ไม่ใช่ช่องจอดเหรอ
อันนั้นมันอีกอันหนึ่ง แต่เราใช้สูตรกรีดไก่ เราใช้สูตรแบบกรีดไก่ เอาแบบกรีดเบาๆเอาหมดเลยปะเหลือครึ่งเดียว
หมดเลย
ฮะจริงเหรอ
เข้าหมดเลย
อ่ะกินไหมพรุ่งนี้ด้วยเนาะ
จริงเหรออะไรอ่ะ
ฮะ
จริงเหรออะไรอ่ะ
มันก็มันเยอะนี่มันเป็นแบบ10 กว่าชิ้นเลยนะ ใช่ไหม
แล้ว ไม่ทอดทีเดียวสิ
เนี่ยอ่ะ ก็ไม่เผื่อไว้ทำอย่างอื่นหรอ
ไม่
นะก็ แล้วแต่บัญชา แล้วก็เดี๋ยวหมักอะน้ำหมัก มันมีคนอปะเราใส่คนอเลยได้ไหมแบบปุ๊บปั๊บเลย เราใช้คนอจริงๆเขาแนะนำไม่ใช้คนอไก่กันนะ แต่เราไม่มีคนอไก่เราก็จะเอาคนอหมูต้มยำ
ไม่หมูต้มยำแล้วก็เป็นหมู
เรามีคนอหมูเฉยๆไหม
ไม่
เออก็คนอหมู
ไม่ไปกล่องไงนะ
มันก็คนอหมู
อืม
อ่ะ ก็กลับเข้าไป ตักเข้าไปแล้วก็ปรุงได้เอาแบบง่ายๆตักเข้าไปแล้วเราก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หนูสนใจพริกไทยเยอะไหม
อร่อยอร่อย โอ้เป็นต้องโบะเลยไทยอ่ะ เอาอีก
พอแล้วเยอะเกินแต่มันเค็มนะ
พริกไทยไม่เค็มนะ
อุ้ย พริกไทยเค็มดิ
ไม่เค็ม
ไม่เค็มเหรอเค็มมันจะฉุนๆนะ
มันไม่เค็ม
จะไม่เค็มได้ยังไง
เค็มกับฉุนๆเนี่ย
ประมาณนี้ หนูเอาขนมไหมพี่หน่อยสิ อ่ะพี่หยิบเองก็ได้ ขายของ ไม่ต้องถึงก้อนไหม
แล้วแต่คนทำ
เอาถึงก้อนเลยหรือ เอาครึ่งก้อนพอไหม
จัดไป
คนอรสชาติมันน่าจะแบบ อันนั้นอยู่แล้วอะ แค่นี้เราก็ผสมจริงๆอะมันต้องคลุกต้องใช้มือคลุกนะ ขออนุญาตก็กินเอง
ใส่น้ำตาลเลย
ยังเราต้องชิมก่อนเอ้ยชิมไม่ได้หมายถึงว่า
ชิมมาก <laughs> อะไรกันสดอะ
ชิมไม่ได้หมายถึงว่าต้องดมรสก่อน น้ำตาลอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้หยิบมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ตาอาจจะบอดแล้ว
เราจะบอกคือ
มองไม่เห็นน้ำตาล
ใช่ปะ แต่ขนมมันไม่ละลายอะสิ
ไม่บีบให้มันละลายสิ
มันดูไม่น่ากินเลยนะพอทำอย่างนี้ บีบเข้าไป แล้วก็เราก็ใส่น้ำตาลอีกหน่อยใช่ไหม แค่นี้เลยจริงๆนะ แล้วเดี๋ยวก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็เอาเนี่ยเทลงไป ปุ๊บพอกรอบและสีกำลังดีก็ใส่เนี่ยใบมะกรูดถ้าอยากใส่ว่ามันจะได้แบบมีกลิ่นมีหอมๆแค่นั้นเลย ง่ายปะแล้วก็หุงข้าวสวยกินกับข้าวสวย อยากทำน้ำจิ้มอะไรเพิ่มก็ทำแต่เราจะไม่ทำเพราะเรา ขี้เกียจทำ
ขี้เกียจ
เราจะพัฒนา
เสียงเสียงขับกวนตีนเลย
ไปวันละนิดวันละนิด
ไม่ใส่พริกไทยเพิ่มจริงดิ
มันพอแล้วนะ
ทำอะไร
กลิ่นแปลกๆ หรือเราใส่น้ำเยอะไปวะ เดี๋ยวนะ อ่ะลองไม่แน่ใจนะ แต่มันยังทำยังไงให้แบบมันเข้าเนื้อ
ก็ต้องทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ไปตั้งน้ำมันรอ
อ๋อมันต้องหมักนี่แล้วเราจะหมักไหม
ก็ทิ้งไว้แค่นี้แหละทิ้งไว้แค่นี้แล้วก็ตั้งน้ำมันรอให้มันเดือด
แล้วก็ต้องหมัก อ่ะมาเราหมักไก่ไว้แล้ว30 นาที แล้วก็เดี๋ยวเอาทอดเลยแต่เราให้ร้อนก่อน เรามีประมาณกี่น่องเนี่ย2 4 6 20ได้ไหม15 15หรือ20น่อง
เกิน
เกินเหรอ
เออ
ทีเดียวเลยได้ไหมหรือว่าต้องสองรอบกระทะเราเล็กอะ
ทีเดียว แต่แบบ
ทีเดียวเลยนะเอากระจายกระจายเนาะ
ใส่ เออระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะ
โอเคโอเค ทีเดียวไปเลย ทดสอบ
<laughs> เพิ่งเปิดเมื่อกี้เอง
จริงๆเขาให้ทอดไฟกลางใช่ปะ ได้แล้วนี่
อะไรดิ
ยังไม่ร้อน
เฮ้ยน้ำมันเพิ่งเลย
<laughs> เดี๋ยวทอดไฟกลางแต่เรามีอันนี้ด้วยระหว่างนี้เราเด็ดใบมะกรูดไหมล่ะเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ใบมะกรูดนะ
ไปไป เออ
เด็ดล้างอ่ะเดี๋ยวเด็ดใส่นี่เอาจริงๆอ่ะไม่แน่ใจนะมันช่วยอะไรใบมะกรูดในเนี้ย
หอมมันช่วยหอมเป็นหอม
แล้วต้องเยอะไหม ก็แล้วแต่ชอบไม่ชอบ
แล้วแต่ชอบเลย
เราเอาสักแบบนิดๆหน่อยๆพอเพราะว่า
อืม
มันก็ไม่ได้กินอ่ะ เอาเพื่อใส่กลิ่นอ่ะ อ่ะแค่นี้ได้ไหม
อ่าได้
จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะได้ละ ล้างเบาๆกรุบกริบกรุบกริบ
เดี๋ยวเราใส่ระวังด้วยนะละ
มีน้ำใช่ไหม
อืมน้ำโดนน้ำมันน้ำมันจะกระเด็น น้ำมันมันจะกระเด็นมันจะพอง
น้ำมันจะกระเด็นน้ำมันจะกระเด็นน้ำมันจ้ะ ไม่ใช่น้ำ
ยิ่งตัวกลมๆอยู่จะโดน พองไป
อ่ะนี่ใส่แล้วได้แล้วทีละอันคีบได้ไหมเอาที่คีบดีกว่า กลัวมันแบบว่าฟูฟ้า
เงียบกิ๊บ
เออ <laughs> แต่ว่ามันต้องร้อนกว่านี้ปะ
ผมว่าต้องรอกว่านี้
เหรอแต่ใส่ไปแล้วปะใส่ไปเลยได้ไหม เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวมันก็ฟูฟ้าขึ้นมาเอง น่าจะต้องสองรอบปะ เพราะว่าเนี่ยมันอันนี้มัน2 4 6 8 8 ชิ้น8 ชิ้นมันก็ดูแน่นๆแล้วนะ
อ่าถ้าสั่งเราก็ได้
ได้สัก10อะเดี๋ยวลองดูยัดไปสัก10ดูแบบสัก10 9พอ2 4 6เอออย่างละ9มีทั้งหมด18 ชิ้น
อ่า
เออรอบละ9ไฟประมาณนี้กำลังโอเค ไม่กระฉูดไม่กระชอนไม่กระช่อน
ก็ทิ้งไว้เรื่อย
เออ จับเวลาไม่ต้องจับหรอกจริงๆก็รอให้มันแค่แบบเหลืองๆดูกรอบๆอ่ะเคาะเอาก็น่าจะได้แล้ว
ๆเขาก็เอาได้เหรอ
เคาะให้มันแบบมีเสียงกรอบๆอ่ะ
อ๋อ
อยากกินประมาณไหนก็ ประมาณนั้นอันนี้ก็รอเลย
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวก็ทอดสองรอบแล้วเดี๋ยวอ้าวแล้วถ้างั้นเราก็ต้องแบ่งใส่ใบมะกรูดอะสิใช่ไหม
อ๋อ ใช่
เอองั้นเดี๋ยวเราก็แบ่งเอาใบมะกรูดเพิ่มอีกหน่อยไหม อีกหน่อยดีกว่า
ก็ได้นะแล้วก็แบ่งไว้ได้นะมันนิดเดียวพอ
เอาแค่นี้เหรออย่างละครึ่งเอออ่ะได้ จริงๆอ่ะมันไม่ต้องรอให้เอาแบบไม่ต้องรอให้เหลืองมากก่อนเนาะ
ก็ต้องให้สุกอ่ะ
แล้วใส่ใบมะกรูดตอนไหนตอนแบบแป๊บเดียวหรือว่าใส่
ใช่แป๊บเดียวก่อนขึ้นก่อนไก่ขึ้นเลย
อ่ะจัดไป จัดไปนี่สีเริ่มดีแล้วนะอ่ะดู
สีได้ดีจะเห็นไก่มันดิบอยู่เลย
นี่มันก็เหลือง มันเหลืองๆอยู่นี่
แล้วมันน้ำมัน
ไม่เนี่ยกรอบๆเลยเห็นไหม
เขากรอบอะไรอยู่ขึ้นมาเลยไก่ดิบขนาดนั้นน่ะ
อ๋อ เออว่ะ เออว่ะทำไมมันดูเหลืองๆอ่ะ
น้ำมัน
เออโอเค หาวิ่งเลย ก็ดูไม่แย่
จะกินได้หรือเปล่า
เออนั่นแหละตามแบบคอนเซ็ปต์ไง แบบกินได้หรือเปล่า อ่ะมาไก่เริ่มสุกแล้วน่าจะประมาณ5 นาทีได้ละ5 นาที5 ถึง 7 นาทีเริ่มจะแบบสีเป็นที่ต้องการก็เดี๋ยวนี่อ่ะ
ไหนไหน
สีมันน้ำตาลชอบกินแบบเกรียมๆอ่ะแล้วมันจะกรอบๆเลยอ่ะเอาซุป
กรอบ ถ้าคนชอบแบบกรอบๆก็แบบใส่แป้งทอดกรอบก็ได้นะคลุกแป้งทอดกรอบกินนะ
เออแต่เราไม่กินไงเราไม่มี แป้งทอดกรอบเราก็เลยเอาแค่นี้เลย
ไหนเราใส่อะไร
ใบมะกรูด
อ๋อ
เฮ้ย จะกรี๊ดทำไม ตัวเองอยู่หลังกล้องอ่ะคนที่โดนโดนมานี่
กลัวน้ำมัน
โอ้ย จะกรี๊ดเหมือนกับผู้หญิง เจ็บหัวใจ กรี๊ดทำไมก็ไม่รู้ แต่แค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเอาขึ้นอันนี้เดี๋ยวเผื่อเรายังไม่ทอดเพราะว่ามันเยอะแล้ว นะนั่นมันย่อลงนะเมื่อกี้มันเต็ม
ได้ดิ
แล้วพอกรอบปุ๊บมันก็
มันจะหดลงมันจะหดลง
ย่อลงเออมันย่อลง ได้ยังเอาประมาณนี้ไหมหรือว่าจะเอาเกียมอีกหน่อย มะเร็งไหมเกียมอีกนิดนึงมะเร็งแล้วนะ
ประมาณนี้ก็ได้นะ
ได้เนาะ
เอาให้สุกพอ อะ
มันกระเด็น โอ้ยมันกระเด็นเข้าหน้า
อันนี้ขึ้นมา
พอแล้วนะทางนั้นอะ แสบเลย หน้าผากเลย
แล้วเตจะถือขึ้นมาทำไมเตยังไม่หนีบใส่นั่นน่ะ
นี่เป็นอะไรอะ
นี่ <laughs> หนีบฉันก็โถมาลองไว้ให้น้ำมัน
ไม่ก็อย่างนี้ไง ก็แบบนี้ก็อยู่ไกลๆอ่ะ เอาไปแล้วก็ถ่ายไป
เอาแบบว่า
แต่สีไปดูน่ากินนะ
เออ
มันก็ไม่ยากนะเนี่ยคือง่ายๆเลยมันแค่แบบรอเวลาแล้วก็ถ้าอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ปรุงตอนแรกอ่ะถ้ากลัวไม่อร่อยก็แบบว่า
ดูท่า
เอาอันนั้นไป ผงชูรส แต่ไม่รู้วิธีปรุงนะถ้าดูวิธีปรุงก็เอาตาม
ท่าหนีบไก่สุดยอดมาก
เว็บไซต์ อันนี้แค่เหมือนแบบเป็น prop เพราะว่าตามร้านอาหารอ่ะก็ประมาณนี้ปะ แล้วก็เหมือนแบบใส่จัดจานใส่ใบให้ดูสวยๆเนาะ อันนี้ขายเท่าไหร่ดีสมมติขายอะ
20 บาท
บ้า ซื้อมาก็ทั้งหมด80นะ80ได้18อัน ถ้าสมมุติว่า9อันเอากำไรสักแบบ100%ก็ต้องเป็นอย่างน้อยก็80แล้วอ่ะจานเนี้ยเอาสิ80 บาท
ชิ้นละ10 บาทเลย
เพิ่มน้ำซอสเข้าไปหน่อยก็อาจจะเป็นแบบอ่ะ89 บาท
โอ้โหพอ9 บาทเลยหรือ
เอ้า
อ่ะ
น้ำซอสปรุงเองก็9 บาทสิ อันนี้89 บาทซื้อไหม เดี๋ยวแค่นี้
ไม่ซื้อ
อะไรนะ
ไม่ซื้อ <laughs> หยอกหยอก
ชิมจะชิมไหมลองชิมเลยไหมล่ะ ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะ
อ๋อ <laughs> เออไปก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะตามนั้นจะแบบพร้อมข้าวสวยๆร้อนๆจริงๆเรามีอีกเมนูนึง แต่ว่าเรากินแค่นี้อันเดียว
ลืมถ่าย
ลืมถ่ายไม่เป็นไรก็แค่นี้แหละตามนั้น
บายบาย
ปุ๊บฟุ๊บไป เป็นไงเรียบร้อยอันนี้คือสิ่งที่เราทำเมื่อกี้แต่ตอนขึ้นมาดูดำกว่าเดิมนะ ดำกว่าเดิมเยอะเลยนะ
ไม่นะครับไม่
เกรียมกริบแต่อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เราทำเพิ่มแต่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าหิวแล้วก็เลยแบบนั้นไปเลยเดี๋ยวชิมแค่นี้พอ
ลองชิมดิ
มันดูไม่ไหม้อ่ะแต่มันดูเสียงอ่ะ ก็ไม่เท่าไหร่
โอ้โหกรอบมาก
ลองชิมก่อนค่ะ รู้ว่าอร่อยมาก อร่อยจริงๆนะ เฮ้ยอันนี้อร่อยมากอร่อยเกินคาดเพราะตอนแรกอ่ะคิดว่ามันต้องจืด แต่คือมันดีมากเลย แบบกินเปล่าได้เลยอ่ะ ดีโอ้โหโคตรชอบเพราะว่าเนี่ยเป็นเมนูโปรดของเราอีกอันหนึ่ง ถ้าสีมันกำลังดี แต่ไม่แบบนี้อร่อยนะ เฮ้ยของดีของจริง ลองไหมอันทั้งหมดแต่เนี้ยอันนี้แนะนำของอะไรนะ
ไก่ยอไก่ยอ
ของแอโร่ปะ
ไก่
อันเนี้ยทอดเพิ่มเองไม่ยากเลยหั่น เทจบแต่ของเราเน้นอันนี้ทำตามได้ไม่ยากก็ไปจบคลิปนี้ด้วยภาพของ น้องน่องไก่ ฟิวไปเลยนี่รอยผ่า
บายบาย
บ๊ายบาย